นอน เปิดเปิดไฟอะไร
อานอนอยู่อะพี่
เออ อ่ะเปิดไฟก็ได้
อ่ะ
นอนนอน นอน
<laughs> อ๋อนอนอยู่เหรอ
เออปิดไฟได้ไหมไฟไลท์เออ
เอาปิดไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะคิดว่าโอ้คุณหมอกำลังจะทำอะไรอยู่หรือเปล่า
โอเคอ่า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 เปิดไฟได้
พี่ไม่ค่อยได้นอนไงปกติอะ
เอ้ยนอนน้อยแต่นอนเดี๋ยวนี้เป็นไรไม่รู้นอน
ก็เมื่อวานอ่ะพี่ไปออกรายการถกถกมาเถียงใช่ไหมของพี่ทินใช่ไหม
อืม ไม่เย็นนี่เองวันนี้ไม่กี่ชั่วโมงสอง
เอาวันนี้เหรอ
ฮะ
โอ้วันนี้ของพี่ เนี่ยเข้าใจผิดเวลาไทยกับเวลาที่นี่เนี่ยปัญหาเนี่ย
ใช่ เออ
<laughs> มันมัน
เมื่อเมื่อเมื่อ
เข้าใจผิดง่ายมากอ่ะ
เมื่อเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วเอง
เออเป็นยังไงบ้างพี่
ดี ดีดีพี่ก็น่ารักดี
เออ พี่ทินนะ
ทีมงาน ทีมงานก็มีแต่แบบว่าวัยรุ่น อายุสามไม่ประมาณสามสิบก็ดี active ดีน่ารักทุกคนน่ารัก ลูกพี่
เออ
ก็น่ารักเลยสามขวบเก่ง
อะไร
อืม น้องน้องน้อง น้องอะไรน้องเบลฟน้องเบลฟเออ
เออ
แล้วก็เจอ คุณต่ายพี่ต่ายสายทานพี่ยงกาก็พี่
เออ
พี่ตั้มแฟนคุณต่ายอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ คือวันเนี้ยแจ็คอะมีคนแชร์รายการของเอ่อ อันนั้นมา เอ่อช่องแปด คนดังนั่งเคลียร์นั้นอะ แจ็คก็เข้าไปฟังอะพี่
อืม อืม
แล้วมันมีบาง บางอย่างที่แจ็คอะคิดว่ามันแบบต้องควรอธิบายให้เขาเข้าใจนะ
อืม
ว่ามันเป็นยังไงหรือมันจะใช่ตามนั้นหรือเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวแจ็คเปิดให้สั้นๆนะพี่ฟังนะ
อืม
แจ็ค
อืม
ครับ
ว่าเอ๊ะเชื่อบางแจ็คได้หรือเปล่าไว้ใจบางแจ็คได้หรือเปล่าถ้าบางแจ็คฟังอยู่ขออภัยนะอันนี้ต้องถามนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คนในสังคมเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตอย่างนี้จริงๆว่าเอ๊ะข้อมูลของบางแจ็คเนี่ยเชื่อได้ไหมแล้วอะไรจริงอะไรไม่จริงแล้วสุดท้ายมีการยัดไส้อะไรเข้ามาหรือเปล่า
เออ
อ่ะ คุณแปซะมองข้อมูลตรงนี้ยังไง
อ๋อ
ผมมอง
โอเค
บางอย่างเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเอ่อเชื่อถือได้ไม่ผมไม่ไม่เชื่อไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะสำหรับบางแจ็คนะครับ
เห็นนะ
เออทำไมทำไม
ผมว่าตั้งข้อสงสัยตั้งแต่แรกก่อนเลยว่าบางแจ็คเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรความสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับแตงโมแล้วมายุ่งอะไรเกี่ยวกับคดีแตงโมตั้งแต่แรกเลยอ่ะมาเกี่ยวอะไรด้วยเข้าใจครับว่าขายเอาว่าคุณแม่เอาโทรศัพท์มือถือ
อืม
ให้กับบางแจ็คนั่นแหละบางแจ็คเข้ามายุ่งตั้งแต่แรกทำไมตั้งแต่แรกเนี่ยหนึ่งแล้วเพื่ออะไร
อืม อืม
ทำเพื่ออะไรกันแล้วทำไปทำไมผมก็อยากรู้
เออเขา
จนมาตอนนี้เนี่ยแล้วข้อมูลแล้วก็เข้ามายุ่งเหยิงเกี่ยว
คือ ไอ้ไอ้ที่ที่เขาตั้งคำถามเนี่ย แล้วก็เอาเอาตั้งคำถามว่าทำไมตัวแจ็คอ่ะจะมายุ่งเรื่องคดีแตงโมตั้งแรกทำไม
อืม
ก็คือตรงนี้แจ็คก็เคยคุยกับพี่ไปแล้วว่า มันช่วงแรกๆตอนเวลาคดีเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ก็คือสัปดาห์แรกเนี่ยแจ็คก็แค่ดูเฉยๆเพราะว่าแฟนอ่ะเขาเปิดให้ดูว่าเอ้ยดูข่าวนี้ยังว่าดาราตกน้ำแต่เขาบอกว่าดาราคนนี้ไปฉี่ท้ายเรือตกน้ำด้วยประสบการณ์ของแจ็คอ่ะขึ้นเรือไปกับเพื่อนๆไปปาร์ตี้บ่อยๆแจ็คแจ็คก็ให้พี่ดูแล้วนะที่
อืม อืม
lake ที่มีเรือลำจอดไว้เยอะเกือบร้อยกว่าเรือเนี่ย
ใช่
แจ็คก็ให้พี่ดู และตอนนั้นอ่ะแจ็คก็เอะใจแล้วว่า คือ เอ๊ะมันไม่มีทางคนไปฉี่ท้ายเรือได้หนึ่งนะ ยิ่งเป็นผู้หญิง แล้วไม่มีทางที่จะไปยืนฉี่หรือจะนั่งฉี่ฉี่ได้เลย แจ็คก็คือเริ่มจะแบบหาความรู้เพิ่มเติมว่าไอ้สรุปแล้วมันเป็นยังไงอ่ะก็ด้วยด้วยที่เรามีประสบการณ์หรือคนรู้จักเท่าไหร่เราก็พยายามที่จะสอบถามว่ามันสรุปแล้วมันเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะ
อืม อืม
ถามเพื่อนคนนี้ที่ไทยหรือจะเคยเป็นคนที่เป็นดาราทั้งเอ่อทั้งผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อเขาแต่เขาเป็นเพื่อนสนิทแจ็คมานานแล้วแต่เขาเป็นเป็นแฟนเก่าของน้องแตงโมอะก็คุยกันหลายคนอ่ะคุยกันหลายคนเขาก็เขาก็สงสัยเรื่องนี้มาโดยตลอดแจ็คก็เลยเริ่มจะเข้าไปติดต่อหาคนนี้ติดต่อหาคนนู่นก็กว่าจะได้ติดต่อหาหนึ่งในห้าคนบนเรือแล้วแจ็คก็ได้คุย
อืม อืม
พอได้คุยได้ข้อมูลบางส่วนแจ็คก็เริ่มเข้าไปลึกๆลึกๆอ่ะทีเนี้ยได้คุยกับคนสนิทได้คุยกับพี่ชายได้คุยกับเอ่อพี่สะใภ้ได้คุยกับทั้งคนในครอบครัวมาเยอะ
อืม
แจ็คแจ็คก็ได้ข้อมูลและได้พยายามที่จะคุยกับทางแม่แตงโมแต่แม่แตงโมตอนแรกเขาอะเอ่อไม่ค่อยอยากจะคุยด้วย
อืม อืม
ก็คือเขาอาจจะกลัวหรือเปล่า
อืม
หรือไม่รู้จักเราเขาก็ไม่อยากคุยด้วยก็ทีเนี้ยแจ็คก็ได้คุยกับคนที่สนิทกับแม่แตงโมว่าบอกแกนะว่าสบายใจได้คุยได้เปิดใจคุยได้อยากจะรู้ว่าสรุปตัวแม่ของน้องแตงโมเนี่ยสรุปแล้วเขาส่วนตัวคิดว่ายังไง
อืม
ก็ทีเนี้ยแม่แตงโมก็เปิดใจคุยกับแจ็คพอเขาคุยไปคุยมาเหมือนพี่นั่นแหละ
อืม
ตอนแรกอ่ะพี่ก็โดนปั่นหัวก่อนที่พี่จะบินมาหาแจ็คว่าเอ๊ะไปหาบังแจ็คเขาน่ากลัวนะเขาอะเชียร์กอมอะไรเนี่ยสิบแปดมงกุฎอะไรแบบเนี้ยพี่มาแล้ว
อืม
พี่ก็นั่งในรายการอธิบายแล้วพี่ก็มาโดยส่วนตัวพี่ก็เห็นแล้วชีวิตพี่เอ่อชีวิตชีวิตแจ็คอะมันเป็นยังไง
อืม อืม
อ่า พอแม่แตงโมเขาก็คุยกับแจ็คบางทีก็คุยกันแบบสามชั่วโมง
อืม
หลับคาโทรศัพท์ก็มี
เออ
เออแจ็คก็ต้องวางสายให้คุณแม่เพราะว่าเขาว่าคุยกับแจ็คอยู่อยู่ดีๆเขาก็หลับไปเลยแจ็คก็เลยวางสายให้
อืม
เรียกแค่สองสามครั้งคุณแม่ยังอยู่เปล่าคุณแม่ยังอยู่เปล่า
อืม
พอได้ยินว่าโอเคแกหลับไปแล้วพี่ก็คุยกับแจ็คบ่อยอ่ะพี่ก็รู้อยู่แล้วว่าแจ็คก็เป็นคนที่จับเสียงข้างหลังก็บ่อยเอาเก่ง
โอ้โหแม่ง ขนาด เสียงช้อนเสียงอะไรรู้หมดเลย
อ่าก็คือแจ็คก็เห็นแล้วว่าอ่ะแกหลับไปแล้วก็แจ็คก็วางสายให้
อืม อื ม
แต่อยู่ดีๆแจ็คก็เป็นไอมีที่มาที่เรื่องโทรศัพท์แจ็คก็อธิบายแล้วว่าแกส่งมาให้แจ็คเพราะอะไร ก็อันนี้เป็นความสมัครใจของแกเองที่ส่งมาให้แจ็ค
เออเออเออ แล้วตอนนี้คุยกับแม่บ้างหรือยัง
อ่าตอนนี้ไม่ค่อยได้คุยเลยไม่ค่อยได้คุยเลย
ก็ ก็บอกแกไปเดี๋ยวว่าแจ็คส่งโทรศัพท์ไปให้นะอยู่เดทไอนะแจ็คไม่ได้ขายนะคุณแม่
เออเดี๋ยวทักไลน์ส่งไปบอกแก
เออบอกบอกว่าเราแบบ ใช่ไหมแล้วแจ็คก็
อ่า
อาจเอาไปกู้ให้แล้วอะไรแล้วอะไรอย่างนี้นะความเข้าใจทุกอย่างตอนนี้อยู่กับ เดทไอแล้วเออ
อ่าแต่ว่าคือสิ่งที่อ่าผมไม่รู้จักชื่อเขานะคนที่ออกรายการเมื่อวานนะไม่รู้จัก
แปะซะแปะซะอืม
อ่าแป๊ะซาเหรอ
แต่แปะซะ ที่บอกก่อนนะ
อืม
เคยไปฟังไลฟ์เขาอะไรเนี่ยนะเขาก็โอเคนะ
อืม
หมายความว่า
เขาโอเคแต่แค่เขาตั้งคำถามมาไงพี่แจ็คก็ต้องชี้แจง
เขาเขาก็ เขา แตงโม อ่า
คือเขาตั้งคำถามมาในฐานะเขาเป็นเพื่อนน้องโมมานาน
ครับ ก็ดีแล้วอาจ
เขาตั้งคำถามมาเราก็ต้องชี้แจงให้เขาเข้าใจ
ไป ใช่
ว่าสิ่งที่เขาตั้งคำถามมาว่าเรามายุ่งกับคดีนี้เพราะอะไร
ดีแล้วนะ อืม
หรือมาเกี่ยวอะไร
อืม
ก็และอธิบายให้ว่าเรายุ่งเพราะว่าเราไม่เชื่อว่าน้องโมเนี่ยไปฉี่ท้ายเรือ
อ่า
นะเราเราไม่เชื่อ
อืม
ด้วยเราอ่ะอยู่ไทยมานานและแฟนเราก็เป็นคนไทย
อืม
เราก็ต้องความหาความพยายามที่จะหาความจริงว่ามันคือสรุปมันเป็นยังไงอ่ะ
อ่า อ่า
เราอยากรู้ แต่ตอนที่แม่แตงโมโทรส่งโทรศัพท์มาเนี่ยอยากให้เขาเข้าใจนะว่าในมือถือแตงโมเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ
อืม อืม
แล้ว ที่เขาส่งมือถือมาให้แจ็คเนี่ยเขาไม่ได้ขายนะพี่ก็เห็นพัสดุไปแล้ว
ใช่เขาเขียนว่ากิฟต์เป็นว่าของขวัญแกไม่ไม่ได้ขาย
อ่าก็คือแจ็คอะรับมาแล้วแจ็คก็กลับไปกู้ข้อมูลมาแจ็คก็กลับไปกู้ข้อมูลมา
อืม
พอแจ็คกลับไปกู้ข้อมูลมาเนี่ยก็ได้ข้อมูลมาเพียบ
อืม
อ่าพอได้ข้อมูลมาเพียบเนี่ยก็แจ็คก็เอาข้อมูลนั้นน่ะในเวลาสามปีผ่านมาแล้วนะ
อืม
ในช่วงเวลาแรกๆอ่ะเอาข้อมูลบางส่วนเอามาลงเพจ Happy Melon Official ที่แจ็คสร้างขึ้นมาที่ตำรวจไซเบอร์เพิ่งปิดไปอ่ะ
อืม อืม
ก็คือแจ็คก็เอามาลงก็มีการโจมตีมีการแบบวิเคราะห์มีการแบบ แอบนี่แอบนู่นมีการเอาข้อมูลของแจ็คไปตัดต่อบ้างไปเพิ่มเติมบ้าง
เปิดเพจใหม่
แต่ เปิดเพจใหม่ใช้ชื่อเดียวกันทุกวันนี้ก็มีหลายเพจอะที่ชื่อเดียวกันอะแต่เป็นเพจปลอม
อืม อืม
ช่วงเวลาที่เหลือทุกวันนี้ทั้งพี่ตัวพี่ทั้งอาจารย์ปานเทพหรือพี่หยัดเนี่ยทักมาถามแจ็ค
อืม
แจ็คก็บอกตลอดว่าข้อมูลนี้ไม่ใช่นะอย่าเอาไปนำเสนอเพราะว่ามันไม่ใช่จากเครื่องแตงโม แจ็คก็
อืม
ยืนยันตลอด แต่ว่าสิ่งที่เขาพูดมาก็อันนี้อธิบายให้ว่าทำไมถึงเหตุผลที่แจ็คมายุ่งกับคดีนี้เพราะสงสัยไม่เชื่อ
อืม
หนึ่ง อันที่สองแม่แตงโมส่งโทรศัพท์มาโดยที่ไม่ได้มีการรับเงินหรือขายอะไรทั้งนั้นแม่เขาไม่ได้ขายให้
อืม อืม
อย่าไปใส่ร้ายแม่แตงโมนะเขาไม่ได้ขายเครื่อง
ไม่ได้ใส่ร้ายหรอกเขาเขาเข้าใจ
เขาอยากจะ
พี่เองอ่ะพี่ก็ไม่เคยนั่นแม่แตงโมหรอกเพราะอะไรอันที่หนึ่งเขาก็เป็นแม่ใช่ป่ะ
อืม ถูกต้อง
ถึงเขาจะยังไงไงแต่เราพี่ก็คิดว่าแตงโมก็คงจะโอเคแหละเขาคือแม่แตงโมนะเราก็ยกไว้คนหนึ่งแล้วเขาเองอ่ะเขาไม่ค่อยสบาย ทีนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคนข้างกายเขาเป็นไงแต่อย่างตอนที่เป็นพี่ปุ๊เนี่ยที่อยู่เนี่ยเขาดีพี่ปุ๊แกดีแกเป็นคนตรงแกเป็นคนในศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยคือคนเราอ่ะบางทีเขาอายุขนาดนี้แล้วอ่ะถ้าคนเขาได้คนข้างกายที่ดีมันก็ดีไง
อืม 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 อืม
แต่พอเขามีเปลี่ยนคนข้างกายแล้วถ้าเกิดคนข้างกายไม่ดีอ่ะมันก็มันก็มีผลน่ะคือเงินก็ส่วนหนึ่งอ่ะแต่คนข้างกายก็สำคัญคือแม่ก็ไม่แม่เขาก็ไม่พี่ว่าพี่ว่าคนข้างกายนี่เป็นปัจจัยสำคัญนะนอกไม่
อืม ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ยิ่งกว่าเงินแม่เขาก็โอเคเขาก็ไม่ได้เขาก็เป็นคนสปอร์ตในบางทีอะนะ
อื ม
อืม เขาก็ใช้ได้ใช่ป่ะ
ก็คือ คือสิ่งที่ที่แจ็คอะพยายามที่จะอธิบายว่าคือหนึ่งนะ
อืม
เหตุผลแจ็คอะเข้ามายุ่งคดีนี้เพราะนี้
อืม
ไอ้ข้อมูลที่แจ็คอะกู้มาเนี่ยในเวลาแรกที่แม่แม่แตงโมเนี่ยส่งมาเนี่ย ก็คือไม่มีข้อมูลอะไรและแจ็คก็ต้องไปกู้
อืม
iCloud กู้ Gmail กู้นี่กู้นู่นเข้ามา แล้วกว่ากว่าจะได้ข้อมูลต่างๆนานากว่าจะได้ข้อความในมือถือกว่าจะได้เป็นคนที่ติดต่อหาอะไรต่างๆนานาได้สารพัดไปหมด
อืม
ที่ที่คอยทยอยส่งให้พี่คอยเปิดเผยให้พี่อ่ะ
ใช่
ก็คืออันนี้ เหตุผลที่เขาบอกว่า เคยยุ่งทำไมหรือจะมาเกี่ยวอะไรก็คือทุกวันนี้สมมติแม่แตงโมไม่ส่งคือมือถือมาให้แจ็คอะแล้วแจ็คไม่กู้ข้อมูลเนี่ย
อืม
แล้วเรื่องคดีหรือว่าจะหาคนนี้คนนู่นที่ติดต่อหาแตงโมเนี่ยคนใหญ่คนโตเนี่ย
อืม
มันจะหาได้เหรอ
ใช่
แล้วตัวส่วนตัวพี่เนี่ยผมไม่อยากจะถามคุณดูอ่ะไอ้พันกว่าๆเนี่ยแม่แตงโมตัดสินใจดีไหมที่ส่งมือถือให้แจ็ค หรือตัดสินใจผิด
ถูก ถูก ตัดสินใจถูกพี่พี่พี่ก่อนที่รู้จักกับแจ็คพี่ก็ว่าเออเป็นการตัดสินใจถูกเพราะว่าอะไรเพราะว่า แจ็คก็สามารถกู้ให้ได้อะเพราะท่านอันที่หนึ่งถ้าอยู่ในเมืองไทยใช่ป่ะ
ครับ
มันก็ไม่รู้จะหาใครกู้ได้อาจจะโดนทำลายข้อมูลไปด้วยซ้ำใช่ไหม
ถูกต้อง
เออก็ไป ไปอเมริกาดีที่สุด
อืม แต่แต่ส่วนตัวแจ็คอะ ไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหากับพี่พี่พุทธหรือพี่เมย์เขาอะเป็นพิธีกรที่ดีมากสุดยอดตั้งคำถามได้ดีมาก
ใช่ อืม
คือตั้งคำถามได้แบบ
นะ
ตรงตรงประเด็นอะ
อ่า
อ่าตรงประเด็นเพราะว่าเขาอะเป็นสื่อเขาทำหน้าที่สื่อ
คนน่า รักเออ
อ่า คือเอ่อที่ที่พี่เมย์บอกอะคือแจ็คจะโกรธไหมแจ็คไม่โกรธ
อืม
แจ็คก็ยินดีให้เขาเปิดเผยเลยยินดีให้เปิดเผยเลย
อืม อืม
แจ็คก็ไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหากับสื่อไม่เคยด่าสื่อไม่เคยอคติกับสื่อ
อืม อืม
สื่อที่ทำตรงไปตรงมานะ
อืม
พี่เมย์เนี่ยคนดังนั่งเคลียร์เนี่ยเขาจัดได้ดีมากเขาแบบตั้งคำถามตั้งถามได้แบบตรงอ่ะ คือตรงประเด็น ตัวแจ็คอะก็ชอบเห็นด้วยเพราะว่าอยากให้เขาตั้งคำถามแบบนี้
แกฉลาด แกฉลาด แกฉลาด
อ่าแกฉลาดไง ก็คือเขาทำหน้าที่พิธีกรของเขา
อืม
เขาไม่ได้ผิดอะไรสักอย่างเขาไม่ได้ผิดแจ็คอะ
อืม
แจ็คแบบ happy ด้วยซ้ำว่าเขาตั้งคำถามแบบนี้จะได้คนที่แขกเข้ามาในรายการเนี่ยพูด
อืม
แต่สิ่งที่เขาบอกนะพี่ก็คือ
อืม
เอ่อคือ เอ่อไอข้อมูลเนี่ยรูปภาพเนี่ยหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องยาเสพติดอะไรอยู่ในมือถือแตงโมเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เชื่ออันหนึ่งนะอันที่สองเขาบอกว่ามีรูปเงินที่วางไว้เยอะขนาดนั้นแตงโมไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นที่เอามาลง
อืม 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 อืม
ตัวพี่ ก็เป็นพยานอยู่ตัวอาจารย์ปานเทพเขาก็รู้ ทั้งพี่อัดเขาก็รู้ แจ็คอะไม่เคยส่งรูปหรือว่าโพสต์รูปลงไปในเพจในโซเชียลมีเดียส่วนตัวแจ็ค แล้วบอกว่าอันเนี้ยมาจากมือถือแตงโมแล้วมีเงิน
เออแล้วรูปรูปรูปเงินมันมาจากไหนไม่แชร์กันในไหน
ครับไม่รู้เขาเอามาจากเพจปลอมหรือเปล่าแล้วเอามาพูดในรายการว่าแจ็คก็เอาไปลงแจ็คไม่เคยเอามาลงเลย
มันเพจปลอมเหรอ อ๋อ
เพราะ ไม่ได้มีอยู่ในมือถือมือถือแตงโมแจ็คจะเอามาลงเพื่อ เอามาพูดทำ
อืม
ทำเพื่อ
อืม
อันนี้เขาก็เข้าใจเพจแจ็คก็อธิบายให้เขาเข้าใจว่าแจ็คไม่เคยเอาไปลงนะครับ
อืม
แล้วแจ็คไม่เคยเอาไปอ้างว่าอันนี้มาจากมือถือแตงโมเพราะ อะไรที่ไม่เจอก็ไม่เอามาพูดไม่เอามาเปิดเผยเพราะไม่ใช่เกี่ยวกับเกี่ยวกับเครื่องแตงโมเลย
อืม
อันที่หนึ่งอันที่สองที่เขาบอกว่าเอ่อไอ้คีบไอ้รูปเอ่อยาเสพติดแป้งนั้นอะแป้งสีขาวนะ
อืม
คือแจ็คจะอธิบายให้เขาเขาอยากจะดูนะ ใครที่รู้จักเขาไปฝากบอกเขาได้เลยว่าติดต่อมาหาแจ็คเลยเดี๋ยวแจ็คจะเปิดวิดีโอคอลโชว์ให้ข้อมูลในมือถือนะ เพราะว่า iCloud อะอยู่กับแจ็คอยู่ทุกวันนี้ อ่า iCloud เนี่ยอยู่กับแจ็คอยู่ทุกวันนี้ อันนั้นไม่ใช่รูปนะครับมันเป็นวิดีโอยาวๆเลยและเห็นหน้าแต่ละคนที่นั่งอยู่ในวงนี้ อันนั้นอยากอธิบายให้เขาเข้าใจนะ
อื
อาจจะเพราะว่าผมอะเคยฟังรายการรายการหนึ่งที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้นะ ตัวเขาเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาห่างจากแตงโมไปหลายปีไม่ได้เจอกันมานานแล้ว แต่รู้อีกทีก็คือแตงโมจะไปรับปริญญา แล้วก็จะให้โชคดีให้พรเอ่อให้พรเขา แต่รู้ข่าวอีกทีหนึ่งก็แตงโมตกน้ำไปแล้ว ก็แสดงว่าตัวเขาเนี่ยก็เขาชื่ออะไรนะ ป้าสาย เหรอ
ปะ แปะซ่าเหรอ
ปาซะเออตัวเขาก็ไม่ได้ดูเครื่องแตงโมเลย ตัวเขาก็ไม่รู้ชีวิตส่วนตัวแตงโมหลังๆนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เจอกันมาตั้งหลายปีอ่ะ ก็ เอ่อ ด้วยเคารพนะ อยากให้เขาตอนเวลาออกรายการเนี่ย อยากจะชี้แจงอะไรเกี่ยวกับเพื่อนเนี่ย ขอให้ตรงไปตรงมานิดนึง อย่าไปบอกว่าฟันธงว่าไม่มีทางไม่มีทาง เพราะตัวเราไม่ได้เจอกับเพื่อนเรามานานมาก เราไม่รู้ชีวิตเพื่อนเราว่ามันเป็นยังไงอยู่
อืม
ก็อยากจะให้แบบ ให้ตรงไปตรงมานิดนึง อ่า ตรงเนี้ยแจ็คอยากให้เขาแบบตรงไปตรงมานิดนึง อย่าไปอ้างเองว่าไม่ใช่ อย่าไปฟันธงว่าไม่ใช่ สิ่งที่เราเจอเราก็ให้ผู้ใหญ่ดู เราก็ให้พี่ดู เราให้อาจารย์ปานเทพดู แล้ว กว่าที่แจ็คอะอธิบายแล้วกว่าที่พี่เนี่ยตัวพี่เนี่ยเข้ามาคุยกับพี่แจ็คหรือเข้ามาสนิทสนมหรือบินมามาหาแจ็คเนี่ย
ไม่ไม่ เฮ้ย ถ้าถ้าถ้า
พี่ต้องตรวจสอบมานานเท่าไหร่เนี่ยไอจีพีเอส
ไม่ตรวจหรอก
แค่นั้นอะ
ไม่ตรวจไม่ตรวจไม่ได้ตรวจ <laughs> ไปก็ ไปก็แบบวัดดวงเอาเลยไม่ได้ตรวจเลย
ไม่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  แจ็คคุยคุยวันแรกเลยที่เราเพิ่งคุยกันอ่ะ
อ่า
อ่า พี่ พี่อะใช้เกือบสองสัปดาห์ที่ก่อนที่จะตรวจอะไรเรียบร้อย
ใช่ใช่
พี่มั่นใจแล้วถึงพี่ติดต่อมาแจ็คว่าโอเค อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
อืม
แล้วแต่ละข้อมูลที่แจ็คส่งไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าพี่ได้ไปแล้วพี่เอาไปให้อาจารย์ปานเทพนำเสนอเลยปุ๊บไม่
ใช่
พี่ก็ต้องนั่งพิสูจน์ก่อนว่ามีที่มาที่เป็นยังไง มันจริงไม่จริง อันเนี้ยพี่ก็ต้องอธิบายก่อน
อืม ใช่
แล้ว ที่เขาอ้างว่าทางอ่าสสท่านหนึ่งนะ เราไม่เอ่ยชื่อ
อืม
และออกมาพูดว่าคุยกาโมแชทไปประมาณนี้ลักษณะแบบนี้คุยแบบนี้นะ
อืม
คือ แจ็คอยากจะอธิบายให้แค่นี้ว่าเราไม่อยากจะใส่ร้ายใคร และทั้งพี่สุนทรีอาจารย์ปานเทพเขาไม่ได้เอ่ยชื่อเลย ไม่ได้เอ่ยชื่อถึงใคร
อืม
ก็ล้นตัวเองอ่ะ เราไม่ว่ากัน ล้นตัวเองเราไม่ว่ากันนะ ก็คือเป็นสิทธิ์ใครก็สิทธิ์มันจะออกมาชี้แจงในลักษณะแบบไหนก็ชี้แจงไปเลย แต่แจ็คอยากจะชี้แจงในตรงนี้นิดนึงนะว่า ทางพี่หรืออาจารย์ปานเทพเนี่ย เขาไม่ได้ตรวจสอบละเอียด เขาจะไม่ให้ผู้ใหญ่เนี่ย เราอ่ะพี่สุนทรีเอามานำเสนอโดยเด็ดขาด เพราะ
อืมอืม
อาจจะข้อมูลไม่ใช่ข้อมูลจริง เขาก็ไม่กล้าให้เขาเอาไปนำเสนอเอาไปพูด
อืม
อันนี้ อันเนี้ยแจ็คอยากจะชี้ชี้แจงแค่นี้ อยากจะให้มีความคิดนิดนึง ว่าอะไรที่เขาเอามานำเสนอเนี่ย
อืม อืม
เขาตรวจสอบมานานกว่าเขาจะเอามานำเสนอ
อืม
ไม่งั้นเขาไม่เอามานำเสนอหรอก แต่ที่
อืม
อ้างว่าข้อมูลจริงหรือเปล่าบังแจ็คหลอกหรือเปล่าไม่มีทาง ไม่มีทางที่จะตัวแจ็คก็ไปไปหลอกเขา เพราะว่าหลอกไม่ได้อยู่แล้วว่าตัวพี่เนี่ยก็เก่งด้านนี้อยู่แล้วพี่ก็ไปตรวจสอบ
โอ้ยแบบ ซื่อจะตาย
อืมพี่โอ้โหถามแล้วถามอีกถามแล้วถามอีก
แล้ว แต่ว่าตรวจใช่เราตรวจเราต้องเราเราเราตรวจไงบางที คือเราก็มันอยู่ในนั้นเราไม่รู้คนอื่นใส่มาหรือเปล่าไงแจ็คเพราะโทรศัพท์กว่าจะถึงแจ็คมันมาผ่านมากี่มือแล้วล่ะ
ถูกต้ องครับถูกต้องก็ถึงแจ็คบอกว่าข้อมูลไหนที่แจ็คไม่มั่นใจแจ็คก็บอกให้พี่ว่าพี่ต้องตรวจสอบให้ดีๆนะแจ็คก็ต้องบอกอาจารย์ปานเทพเอ่อเมื่อวานแจ็คตอนคุยกับอาจารย์ปานเทพอ่ะ
อ่ะ พี่พี่ถาม จากในนั้นหรือเปล่า โอเคถ้าแจ็คบอกนั้นก็จบแต่ว่าถามว่าเอามาจากในนั้นมันจะเป็นของจริงไหมเราไม่รู้ไม่รู้ใครใส่มาหรือเปล่า
มะ อืม
เพราะคนที่ไปผ่านมือเขาผ่านมืออยู่ในเซียนใช่ไหม
อืม
คือ อ่ะ อย่างพี่ อ่ะพี่วันแล้วกันอ่ะพี่พูดด้วยพี่วันแล้วกันแต่จริงเขาก็เป็นเด็กกว่าพี่นะ
อืม อืม
พี่ก็โอเคนะก็ใช้ได้เขาก็ดีหลายอย่างเขาพูดตรงหลายๆอย่างอ่ะพี่วันแกก็พูดถึงเรื่องบ้านอยู่บำรุงแกพูดถึงเรื่องอ่าบ้านขาวบ้านขาวริมอ่าวเจ้าพระยา
อืม ครับ
ที่บ้านอื่นอีกนะยังมีอีกสองสามบ้านนะมีบ้านอุดอีทมีบ้านนู้นบ้านนี้อีกเออ กลุ่มนี้บางทีเขาก็รู้จักกันหมดแต่บางทีเราก็ไม่ได้แบบไปรู้อะไรในแต่ละบ้านอะไรเงี้ยนะเออเราก็แบบเออ
คือ ส่วนตัวแจ็คอะส่วนตัวแจ็คนะเคยมีเคยมีปัญหากับทางทางเอ่อพี่วันโซโซโซเนี่ยวันอยู่บำรุงเนี่ยเคยมีปัญหามาในอดีตเมื่อหลายปีมาผ่านมาแล้ว
รู้เยอะก็ อืม อ่า
เราเคยมีปัญหากันมาเพราะว่าเราออกตัวแทนเพื่อนเสียโป้เนี่ยเราออกตัวแทนเพื่อน
อืม
เราก็ออกไปอาละวาดเราออกไปไปพูดอะไรแบบนี้แต่ว่าข้อมูลต่างๆนานาเราเราไม่เข้าเบื้องลึก
อ่า
เราไม่อยากจะไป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 ปรับปรามใครเพราะว่าเราแค่
ใช่
จะชี้แจงตรงนี้ว่าตอนเวลาแจ็คติดต่อไปหาว่าเขาเนี่ยครั้งแรกนะ แจ็คอะไม่ได้ไปไปไป ขู่จะเอาเงินจากเขาแจ็คอะไม่อยากจะเอาอคติส่วนตัวแล้วเอามาประจานเลยแจ็คก็ทักไปถามเขาส่วนตัว ว่าพี่วัน แจ็คเจอข้อมูลแบบนี้ในไลน์ของน้องโมเนี่ยพี่วันมีอะไรที่จะชี้แจงไหมอยากจะอธิบายไหมว่าคือมันยังไง
ด้วย
ไปขอเขา ไปขอเขาอะไรแบบนี้จริงหรือไม่จริงอะไรประมาณนั้น
อ่า บางทีเราอาจจะคือว่าจริงอ่ะถ้าเขาช่วยเนี่ยเขาเขาช่วยได้หมายถึงว่าเขาอาจจะรู้อะไรอย่างงี้ไงกลุ่มไหนกลุ่มไหนใครพูดแต่ว่าตัวเขาเนี่ย
อ่า
เขาไม่น่าหรอกพี่พี่เชื่อเลยเขาไม่ได้ไม่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเสียชีวิตหรอกแต่เขาอาจจะ
เขาไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าไปโยนเขาแบบนั้นนะเขาไม่เกี่ยวหรอก
รู้ เขา ไม่นั่นเขาเขาเขาไม่นั่นแต่เพียงแต่
เขาไม่เกี่ยว
แต่แต่ถ้าเขาช่วยเราได้ก็ดีนะถ้าเขาช่วยถ้าเขาช่วยได้ดีว่า
ช่วยได้เพราะว่าเขามีอยู่ในการเมืองมานานอ่ะเขาว่าน่าจะช่วยได้เยอะ
อ่า เขา เขา คือ ลูกเขาก็อยู่ใน รู้จักกับคนหลายคนในในกลุ่มเนี้ยรู้จักกลุ่มบ้านอุดอิดหลายคนอะไรประมาณเนี้ยอืมเขาก็เขาก็อยู่ใน
อืม ถูกต้อง ก็คือส่วนตัวแจ็คอะคิดว่าคือเราอะที่แจ็คอะทักไปถามเขาในเวลานั้นนะแต่คือปัญหาเนี่ยเขาอะเอาข้อมูลเนี้ย หลังจากที่เขาคุยกับแจ็คเนี่ยเขาก็ไม่ได้คุยต่อเลยนะเพราะว่าแชทคุยก็ไม่ได้ต่อไปเพราะว่าแจ็คอยากจะถามเขาจะได้เข้าใจตรงกันจะได้ไม่เข้าใจผิด
เขาก็เลย ถ้าเราเอาข้อมูลไปบัฟเขาไปอะไรเขาจริงๆเราไม่ใช่
เขา ก็ มันปัญหาเนี่ยเขาเอาข้อมูลเนี้ยไปให้ทนายตั้มทนายตั้มไปปั่นหัวพี่วัน ว่าเออต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆ พี่วันก็คิดตามนั้น แต่เราไม่ว่ากันพี่พี่วันเขาออกมาไลฟ์ด่าแจ็คก็เป็นเป็นผู้ใหญ่แล้วนะเขาก็มีสิทธิ์ของเขาเขาก็มีความคิดของเขา เขาจะพูดอะไรก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาพูดไปเลย
อืม ไม่เป็นไร แต่กว่าเราเขาด่าเราก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรเราก็น้อมรับได้อะวิจารณ์เราเพราะว่าเราตัวพี่ทุกวันนี้ตัวพี่ก็เป็นคุณสาธารณะตัวแจ็คก็เป็นคุณสาธารณะ เราเป็นคุณสาธารณะเขาวิจารณ์เราได้เต็มที่
อืม อืม
เราไม่ได้เราไม่ได้ติดใจใครแต่แค่อยากจะให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เราติดต่อไปเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่าไปบิดเบือนอย่าไปพูดคำว่าเราจะไปหลอกเอาเงินอ่ะ
อืม
สมมติแจ็คอยากจะหลอกเอาเงินแจ็คขายมือถือแตงโมในราคาสี่ห้าล้านไม่ดีกว่าเหรอ
อืม
อืม ก็คืออย่าอย่าไปคิดแบบนั้นมันไม่ไม่ถูกต้อง
อืม
ก็อยากให้เขารับรู้แต่ว่าอยากให้เขารับรู้นะว่าทางทางทางพี่ตัวพี่หรืออาจารย์ปานเทพตอนเขานำเสนอข้อมูลเนี่ย เขาตรวจสอบก่อนละเอียด ที่จะเอามานำเสนออยากให้ทุกคนรับรู้แค่นี้
อืม
อืม
แต่ก็ก็ก็ดีแล้วล่ะเออแต่แต่พี่ว่าเขาก็เขาก็โอเคนะ จุดจุดหนึ่งเอาอ่ะไหนไหนพี่พี่พี่ขอพูดบ้างแล้วกันเนาะ
ครับ
เผื่อเผื่อ พี่วันได้ยินน้องวันแล้วกันเขาก็เป็นเขาก็เป็นเด็กกว่าพี่อะไรอย่างเงี้ยเออ ก็คือคือโอเคอ่ะคือเราเนี่ยนะบางคนนะมองคนใช่ป่ะไปมองอย่างนี้อย่างนี้แต่บางทีเราต้องมองอีกด้านหนึ่งอ่ะเออ
อืม
เขาก็โอเคนะหมายถึงว่าในครอบครัวเนี้ยมองมองอีกแบบหนึ่งอ่ะใช่ไหมอย่างคุณพ่อเขาอ่ะเออพี่เหลิมแล้วกันนะพี่เหลิมเนี่ย เขาก็เขาก็โอเคเขาก็เป็นนักการเมืองอะไรตอนตอนสมัยที่เขาโดนปฏิวัติเนี่ยเขาไปที่ เดนมาร์กเนาะพี่ พี่สาวพี่อ่ะเออญาติลูกพี่ลูกน้องอ่ะตอนนั้นเป็นทูตอยู่ที่ที่เดนมาร์กอะไรประมาณเนี้ยก็โอเคเขาก็มีการโอเคในคนทงคนไทยอะไรเงี้ยนะพูดถึงเขาก็ใช้ได้นะหมายถึงว่าลูกสามคนน่ะ
อืม
ลูกชายสามมองอีกแบบหนึ่ง เขาก็กตัญญูต่อพ่อแม่เขาก็รักกันดีใช่ป่ะ
อืม อืม
มองมองในด้านเนี้ยคือเรามองอีกด้านหนึ่งไงเขาพ่อเขาอ่ะพ่อทุกคนน่ะนะเขาก็เป็นพ่อที่แบบว่า รักลูกอ่ะเนาะ
อืม
บางทีอ่าลูกอะไรอะไรไปเขาก็เขาก็ช่วยเขาก็ ลูกเขามีปัญหาเขาก็ช่วยอย่างเงี้ยเออใช่ไหม แต่ทีนี้บางทีอ่ะ สมัยก่อนก็มีผับ Twenty มีอะไรที่อยู่เจ้าพระยาปาร์คอะไรพี่ก็ไปเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย
อืม
คือเขาก็โอเคนะ อืมเขาก็โอเคอย่าง น้องน้องดวงอ่ะน้อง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 ดวงเฉลิมเนี่ยเขาก็มา ไอ้นั่นที่พระมงกุฎนะคือว่าตอนจะทหารเนี่ยต้อง
อืม
ตอนจะมาเข้าทหารนี่มันต้องมาตรวจร่างกายตรวจอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเขาก็มาที่พระมงกุฎเขายังเคยไปที่ที่ทำงานพี่เลยมีมีพี่หมออีกคนหนึ่งซึ่งตรวจร่างกายเขาอะไรเขาอ่ะเขาก็โอเคนะ
อืม
หมายความว่า เวลาเขาเจอผู้ใหญ่เจอพวกอาวุโสเขาก็ไหว้นะเขาก็ไม่ได้กลางนึกออกปะ
อืม
แต่บางทีไปเที่ยวเงี้ยไปเจอคนกวนเขาไง
อืม
อ่าอ๋อนี่เป็นลูกนี่เหรออ่ามันก็แย่กันมันก็เอออะไรประมาณเนี้ย
คือไอไอประเด็นที่ประเด็นน่ะเรื่องแชทคุยอ่ะ
โดนลองของไงพอโดนลองของเขาก็โมโหมันก็มีเรื่องเพราะทีนี้มัน
อ่า
สมัยนั้นอ่ะเออเออพี่ก็ก็เข้าใจเขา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 ก็พูดถูกเออเขาไม่เคยประโยคนี้สามคนพี่น้องเขาไม่เคยพี่พูดเลยว่าแบบว่ากูลูกใครอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เขาเขาไม่ได้พูดหรอกเออแต่บางทีเราก็ไม่รู้ไงว่าเออเขามีบอดี้การ์ดเขามีพวกมีคนไปยุ่งกับเขาใช่ป่ะบางทีบางทีบอดี้การ์ดเขาอาจจะบอกเฮ้ยไปเฮ้ยทำไมมายุ่งกับลูกนายอะไรประมาณเนี้ยอันนี้เราก็ไม่รู้แต่ว่าโดยรวมเขาก็โอเคอ่ะหมายความว่ามองมองอีกด้านหนึ่งไงเรามองอีกด้านหนึ่งว่าเขาก็คุณพ่อเขาก็อบรมลูกเข้ามาใช้ได้มีความกตัญญูพี่ว่าสำคัญคนเราสำคัญที่สุดคือความกตัญญูใช่ป่ะ
อืม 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 อืม
อย่างน้อยน่ะสามคนน่ะเขากตัญญูต่อพ่อแม่
อืม
ลูกเขากตัญญูต่อเขาโอเค ส่วนมันอย่างอื่นอะไรแล้วตอนเขาเป็นสสเขาก็ช่วยคนเยอะเนาะ
อืม
ถึงเขาจะไอ้นั่นขนาดที่เขาไม่ได้เป็นนะไอ้ฝามันหลุดอะไร อะไรสะพานข้ามเขาก็ยังไปช่วยเลย
อืม
คือ บางทีเราเราก็ต้องมามองแบบอีกมุมหนึ่งอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพี่คิดว่าถ้าเขาช่วยนะ คดีแตงโมนี่นะโอ้เขารู้เยอะนะเขานี่
เขารู้เยอะ
อ่าเขาอาจจะเขาอาจจะเอาเบาะสงเบาะแสอะไรอย่างนี้ได้เขาเขารู้หมดแหละพวกไหนเป็นพวกไหนอะไรเงี้ยอืม
เขาเขา
ตอนนี้เราก็ คือ
เขารู้เยอะ
อะไรก็ตามที่มันเกินไป ตอนนี้มันไปเกินจากตอนแรกพี่ก็เออพี่เอา ไอ้นั่นให้ให้ แพ็คไปสอง
Hello
เทราไบต์ใช่ป่ะไอ้ ไอ้
I cannot call you back
พอจะ
ครับ
พอจะดิสน่ะให้ไปสองเทราไบต์จำได้ใช่ป่ะ
ครับ
อ่าแล้ว ก็ให้ไฟล์อีกเผื่อจะ backup อะไรให้แต่ตอนนี้ไม่ต้อง backup ให้พี่แล้วพี่ไม่เอาพี่ไม่รู้ดีที่สุด ไม่รู้อะไรเลยดีที่สุดเก็บ
<laughs>
ไว้นั่น backup ใส่ใส่ เก็บไว้แล้วโทรศัพท์แจ็คก็ไม่ต้องเอามาเปิดแล้วนะเก็บ เก็บในเซฟไม่ยุ่ง
คือ
ไปไว้ แบงค์คือ
คืออันนั้นได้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 เดี๋ยวถ้า
ไอ้จะถามอะไรแจ็คต่อไปนี้นะ
อ่า
จำไม่ ได้ ไม่รู้ นะ เออบอกอยู่ในแบงค์ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคนนู้นจะถามคนนี้จะถามคนนี้จะถามแจ็คตอนเนี้ยเออมันมาอยู่ที่เดทไอแล้ว ก็
อืม
เออนั่นไปใครอยากใครอยากรู้ก็ไปถามเดทไอเอาเพราะพอเราไปตอบเนี่ยนะ คน โอ้โหมันมันมันเกี่ยวพันถึงคนเยอะนะ นะ
ใช่
เกี่ยวคนเยอะข้อมูลใน
มันมันแบบมันมีเยอะอะ
อืม
หลักร้อยกว่าคนอ่ะที่เข้ามาเนี่ยแต่ว่าอยากจะให้เขาอะรับรู้อะเพิ่มเติมนิดนึงว่าที่พี่วันเขาอาจจะคิดอยู่ว่ามันแบบโจมตีเรื่องเกี่ยวกับการเมืองอยู่หรือเปล่าไม่ใช่
อืม ใช่ใช่
เพราะว่าแต่ละข่าวที่ออกมาเนี่ยทิ้งไอ้คลิปที่มาเป็นประเด็นที่อาจารย์ปานเทพโต้ออกมาที่ใบเปิดหลักฐานให้เขาดู
อืม
และอาจารย์เขาอะดูคลิปนี้ที่เอ่อพี่วันเนี่ยเขาเคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้
อืม อืม
ก็คือไม่มีใครอ่าเอาชื่อเขามาพูดนะพี่สุนทรีก็ไม่ได้พูดไม่ได้พูดอาจารย์ปานเทพก็ไม่ได้พูด
อืม
แต่พอมีคนมาถามจะกล้าเปิดหลักฐานให้เขาดูว่าสิ่งที่เจอนี่ประมาณนี้
อืม
ไม่ได้ไปไม่ได้ไม่ไปยอมว่าเกี่ยวกับคดี
แต่ แต่มันแต่มันไออดีตสสมันมีคนอื่นด้วยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เขาคนเดียวคนที่ทะลึ่ง
มีเย อะ มีเยอะ
มันก็มีมันก็มีคนอยากรู้ก็มีมันไม่ใช่เขาเออมัน
คนที่เป็นคดีความอยู่ตอนนี้ก็มีไอ้สาวเกาหลีหรือว่าสายสาวไต้หวันเนี่ย
ใช่ ทีนี้ทีนี้ทีนี้พอถ้าพอถ้าเรา เราบอกว่าไม่ใช่เขาเดี๋ยวอ่ะแล้วเป็นคนอื่นดีกว่าเอาก็ โน่นอีกคือ เออทางทางที่ดีที่สุดที่ว่าต่อไปนี้ก็ เก็บแล้วนะไอ้เครื่องนี้เก็บแล้วนะแจ็คนะไม่เอาแล้วนะ